กับเจ้าของโครงการเราก็ต้อง ถ่ายใจเจ้าของโครงการออกแล้วก็มันเหมือนกับเราทำงานเป็นปกติเลยนะทำงานเหมือนที่เราเคยทำมานะครับเพียงแต่ว่าเราเรียงลำดับความสำคัญให้มันตรงกับใจเขาแค่นั้นเองนะครับพอทำได้ใช่ไหมครับได้นะครับ ต่อไปครับ ปัจจุบันพวกเราทำงานกันอย่างไรมีการติดต่อสื่อสารกับเจ้าของโครงการในรูปแบบใดและสร้างความพึงพอใจหรือไม่มีใครยังไม่เคยถูกเจ้าของโครงการด่ามีใครเคยถูกเจ้าของโครงการด่าไม่มี มี เพราะว่าเราเข้าไปยุ่งเยอะ
ก็คุยพูดคุยไปแค่จบ
แล้วดีไหม
ดีครับ
ก็เลยถูกตำหนิ
ในความคิดเขาในความคิดเขา
แสดงว่าถ้าเขาทำงานได้ตามแผนงานแล้วเรายังไม่พอใจ เราใช่ไหมครับอันนี้เข้าใจตรงกันใช่ไหมครับว่าผมกำลังบอกว่าเราเร่งมากกว่าแผนงานได้ไหมผู้รับเหมายากหน่อย พอยอยู่ที่ว่าเร่งงานเพื่อให้เราเข้าใจตรงกันนะ เร่งงานให้เร็วกว่าแผนงานเร่งงานให้เร็วกว่าแผนงาน ผู้รับเหมายอมทำไหม
ไม่ยอมครับ
ไม่ค่อยยอม ถ้าผู้รับเหมายอมทำโอเคไหม โอเค ผู้รับเหมาคิดตังค์เพิ่มได้ไหม ใครคิดว่าได้
คือของโครงการผมได้
ได้
เพราะว่าเจ้าของโอเคยอม
แล้ว
เพื่อเอางานให้ไวขึ้น ครับ
มันก็ต้องแยกเป็นกรณีกรณี
ครับ
ไอ้เรื่องงานเพิ่มเวลาเพิ่มเงินเนี่ย
ว่า
ไปเร่งงานถ้าเป็นนอกเหนือจาก ตามคอร์สเขาแล้วมันเพิ่มจากจุดนั้นก็ต้องมีอาจจะต้องคุย ถ้าเวลา
นอกจากคิดว่าเพิ่มตังค์ได้
มันก็แล้วแต่กรณีที่แล้วแต่เรื่องที่อย่างที่เชษพูดเนี่ยโอเคได้คือเจ้าของคนจ่ายเงินก็โอเค
แล้วแต่กรณี สิ่งที่ผมถามก็คือว่าเรากำลังเร่งงาน ให้เร็วกว่าแผน เร่งงานให้เร็วกว่าแผนนะงานไม่ได้ช้าอยู่นะ ถ้างานช้าอยู่เร่งได้ไหม ก็ให้เร่ง
ไม่ได้
คิดตังค์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้อย่างเงี้ยคิดตังค์ไม่ได้แน่นอนเพราะว่าแผนมันมีอยู่
ใช่
แล้วช้าอยู่ ทีนี้เรามาถึง point สำคัญว่า เฮ้ยได้ตามแผนแล้ว เร่งให้เร็วกว่าแผนคำถามก็คือว่า คิดเงินเพิ่มได้เปล่า
เช่นบอกต้องคุยกัน
พิเชษบอกว่าคิดได้
ต้องคุยกันต้อง
ต้องคุยครับ
ถูกป่ะคิดได้ถูกไหมเอาหลักการก่อนคิดได้ไหม
คุยกัน
ไม่ได้ไม่ได้
คิดว่า ได้ใครบอกได้ ได้ คิดเงินกับเจ้าของโครงการ พอเจ้าของโครงการสั่งหรือว่า consult สั่ง
เจ้าของสั่ง
เราสั่งได้ไหม
ได้
ได้ให้เร็วกว่าแผน
คือส่วนมากมาจากเจ้าของเช่นที่เชียงใหม่ตอนเนี้ย
อืม ครับ
เดิมเปิดเดือนธันวา
อืม
เขาเร่งแผนให้เปิดเดือนพฤศจิกา
อืม
เจ้าของยอมจ่ายให้ชิโนไทยจ่ายให้บอลเพิ่ม
อืม
เพื่อให้เปิดได้1 เดือนแล้วเจ้าของจะได้เงินก้อนนี้มากกว่าส่วนที่เปิด
นี่ที่ไหนนะครับที่เซ็นทรัลเชียงใหม่
1 เดือนเชียงใหม่ ใช่ครับ
เพิ่มให้ consult เปล่า
ไม่เพิ่ม
ไม่เพิ่ม <laughs> เอาไว้ในใจก่อนนะ
ไม่เพิ่มครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราคิดเรื่องเพิ่มให้ผู้รับเหมาก่อนดีกว่านะแสดงว่าเจ้าของโครงการเข้าใจไว้ว่า ถ้าเร่งงานให้เร็วกว่าแผน
คุ้มกว่า
ต้องจ่ายตังค์
ใช่ครับ
แสดงว่าเจ้าของโครงการรายนี้เข้าใจ แบบนี้ เรา เข้าใจแบบนี้ไหม ถ้าเร่งให้เร็วกว่าแผน
แล้วจ่ายตังค์เพิ่ม
แล้วจ่ายตังค์เพิ่มมันเป็นตรรกะไหม มันเป็นเหตุเป็นผลไหมเอาสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นหลักการและถูกต้องก่อนนะแล้วเดี๋ยวไอการเจรจาอย่างไรเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเอาเรื่องวิทยาศาสตร์ก่อน ว่า ถ้ามีแผนงานแล้วผู้รับเหมาทำตามแผน เราบอกว่าเอ้ย เร็วกว่าแผนหน่อยว่ะ สั่งให้ทำงานเร็วกว่าแผน เนี่ยตรงเนี้ยคิดตังค์ไหมอ่ะคิดไหม
ไม่
ไม่คิดคิดไม่ได้หรือว่าไม่คิด
คิดไม่ได้
คิดไม่ได้ถ้าเราเป็นผู้รับเหมาเราจะคิดตังค์ไหม
คิด
เออทำไมอ่ะ
ก็ในเมื่อเวลา
ดันเป็น
มันมีอยู่แล้วคนมาเร่งผมทำไมใช่ไหมครับในเมื่อผมทำทันอยู่แล้วครับคุณอยากให้ผมเร็วกว่านี้จ่ายตังค์เพิ่มผมสิผมจะเอาส่วนเขามา
อ่า อ่า
อืม
เป็น consult ว่าเขาหน่อยดิคิดไม่ได้
ว่าได้
อ่ะ
คิด
ว่าได้
คิดไม่ได้เพราะว่า
คิดไม่ได้เพราะว่า
อ่า
มัน มีเวลาที่บอกว่ากำหนดเวลามันมีแต่ยังไม่ถึงกำหนดเราเริ่มต้องการเร่งให้เสร็จซึ่งก็มีผลดีทั้งสองฝ่ายนะถ้าเสร็จก่อน
อืม
อย่างเสร็จก่อนเจ้าของงานก็
มันน่าจะ
happy แล้วเราก็ happy เจ้าของ
ได้ครับ
สมมุติในกรณีที่เหมือนคล้ายๆเซ็นทรัลเชียงใหม่แล้วกัน10ผมไม่รู้ว่าระยะเวลาเท่าไหร่
คือว่าจ้าง
1 เดือนครับ
1 เดือน
เปิดก่อน1 เดือน
เปิดก่อน1 เดือนระยะเวลาตามสัญญาเท่าไหร่
เปิด14 ธันวา
อ่า
แล้วเลื่อนมาเปิด
12 เดือนหรือว่าไง
เริ่มทั้งหมดนะ
อ่า
ทั้งหมดมัน15 เดือน
15 เดือนให้เสร็จก่อนเป็น14 เดือนเอาโอเคเอาโจทย์เดียวกันนะ15 เดือน ให้เสร็จก่อน14 เดือนเสร็จก่อน1 เดือนคิดตังค์ไหม
ถ้าตอบในเชิงผู้รับเหมานะถ้าผมเป็นผู้รับเหมา
ผู้รับเหมา อ่าอ่า
ผมคิด
คิดตังค์อ่า
ถ้าผมเป็นผู้รับเหมานะ
อืม
นี่คือถ้าผมเป็นผู้รับเหมา
โอเค
แต่ถ้าเป็น consult มึงเสร็จเร็วได้ก็ยิ่งดี
เอาใหม่เอาแค่ผู้รับเหมา
ครับผม
consult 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 consult
consult ก็ที่เราบอกว่าถ้างานเสร็จก่อน มันก็ happy ทั้งหลายฝ่าย ซึ
เป็นผ่ลงาน
งเวลาผลงานและอีกซึ่ง ผู้รับเหมาเนี่ยมันก็เสร็จก่อนมันก็ยังมีเวลาที่อาจจะไอ้ผลกำไรขาดทุนมันอาจจะ ได้เร็วขึ้นแต่ในส่วนที่
อืม
cost ที่จะเพิ่มมันอาจจะเพิ่ม OT เพิ่มอะไรคนงานเข้าไปงั้นในส่วนมันก็ต้องบวกลบกันนะ
อืม
ว่ามันคุ้มแค่ไหน
อืม
นี่ก็ว่าไปอีกเรื่อง
ไม่ให้คิด
เราคิดไม่ได้ก็แค่
15เดือนเป็น14เดือนน้าจ่าบอกไม่ให้คิด
เที่ยวเลยว่ะน่าจะ
<laughs> ใช่ไหมน้าจ่าไม่ให้คิด รับไหม
ไม่รับ
ไม่รับ
แล้วผมจะเร่งทำไมแล้วผมต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกตั้งหลายล้าน
อ่าโอเค
ในเมื่อเวลาตรงนี้ผมก็ทำทันอยู่แล้วผมจะไปเร่งทำไม
อืม อืมอืมสมมุติว่า15เป็น14เดือน
ต้องจ่ายตังค์เพิ่มอีกตั้งหลายล้านจะจ่ายทำไม
อืม เอา คิดค่าคุมงานเพิ่มไหม consult เราจะคิดไหม ถ้าอยู่ดีๆเราเป็นเจ้าของโครงการเอ้ยเป็น consult ตั้งใหม่ ไม่ได้เปิดช่องนะ
คิดอะ
ตั้งใหม่คิดตังค์เพิ่มไหม
ไม่คิดอะ
คิดไหมครับ
ไม่คิดอะครับ
ไม่คิด
ผมว่าไม่
ไม่คิด ไม่คิดเพราะว่า
มันเร็วขึ้นเป็นเนื้องานเป็นผลงานที่เราได้ทำได้เร็วขึ้นเนี่ยฮะ
อืม
แล้วแต่จริงๆไอ้ตัวเงินที่เราต้องจ่ายเป็น man-month ของแต่ละคนเนี่ย มันน้อยลงไปด้วย
อืม
ใช่ไหมเราเพราะว่า consult นี่มันเป็นเหมือน
อืม
fix เลยอ่ะ
อืม
เป็น
ค่า consult เดือนเท่าไหร่ครับประมาณ
man-month fix
คิดว่า
ไม่รู้
ไม่รู้
ล้านไม่รู้อยู่
ประมาณเท่าไหร่1 ล้านสมมุติ ผมก็ไม่รู้นะนี่เขาบอก สมมุติว่า1 ล้าน ถ้าเป็น15เดือน เร่ง1เดือนเหลือเท่าไหร่14 ล้าน โอเคป่ะพี่ โอเคอยู่
โอเคไหมหมายความว่ากำไรขาดทุนใช่ไหมฮะ
เออ จ่าย14 ล้าน
14 ล้าน
พี่โอเคไหมครับ
ไม่โอเคตรงที่ว่ามันน้อยลงไปแต่โอเคเรื่องเวลา โอเคเรื่องเวลาครับมันไม่ลง
พี่จะรับ 15 ล้านเหมือนเดิม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผม
แต่ทำงาน14เดือนพี่จะบอกงี้ใช่ไหมครับ
ครับ อ่า
ถ้าผมเป็นเจ้าของถ้าเป็นเจ้าของใครเป็นเจ้าของดีเจ้าของให้ไหมครับเจ้าของ
ไม่ให้ ไม่ให้เหรอ
เจ้าของให้ไหมครับ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้เหรอ
เป็น สมมุติเราเอาเซ็นทรัลแล้วกันเนาะห้างเซ็นทรัลคนนี้เป็นกีฬาที่วัด นะ จ้างพี่เขาเป็น consult 15 เดือน ใช่ไหม แล้วพี่เขามีคู่หู buddy คนนี้ บอกว่า ผู้รับเหมาไปทำ14 เดือน ผู้รับเหมาบอก14 เดือนเป็นไง
จ่ายตังค์เพิ่มเดี๋ยวทำให้
ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม พี่คนนี้บอกว่าไม่ให้ยังไง win-win ทั้งคู่ เอาใหม่คู่นี้เลยเจ้าของโครงการกับ consult ทำ14 เดือน contract 15 ล้าน เฮ้ยคุณทำแค่14 เดือน จ่าย14 ล้านหรือ15 ล้าน
15 ล้าน
จ่าย15 ล้านยอมจ่ายใช่ไหมครับ โอ้เจ้าของดีนะใครจ่าย14 ล้านบ้าง ถ้าเป็นเจ้าของโครงการ เราคิดหมวกเจ้าของโครงการนะอย่าคิดตัวเรานะ
เพราะมันเร็วกว่าก็ต้องไปเก็บงาน
พี่
defect อีกมันมีงาน defect
ถ้าเราไม่พูดถึงงาน defect นะพูดแบบที่พี่ก็พูดนะ
อ่า
ครับจบงานครับ
มันเสร็จก่อน
จบงานเสร็จก่อน
อ่า
ธุรกิจค้าขายเนี่ย1 เดือนที่ได้มา30 วันเนี่ย มันเป็นธุรกิจเงินเดือนต้องเงินเก็บเท่าไหร่เนี่ย
นี่ไงเจ้าของเขาได้ประโยชน์ถูกไหม
เขาได้ใช้ได้มากกว่านั้น
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเป็น15เดือนถ้าเป็น15เดือนแล้วเสร็จก่อน1เดือน คนนี้ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่
เจ้าของโครงการเจ้าของโครงการ
คนนี้ได้ประโยชน์ คนนี้ได้ประโยชน์ใช่ไหมครับคนนี้
เสียประโยชน์จ่ายตังค์เพิ่ม
เสียประโยชน์แล้ว
เสียประโยชน์จ่ายตังค์เพิ่ม
เสียประโยชน์คนนี้เสียประโยชน์นะเนี่ยใช่ไหมผู้รับเหมาเสียประโยชน์ไหม
ภาระงาน
อ้าวผู้รับเหมาเสียประโยชน์ไหม
ต้องเพิ่มคนงาน
ต้องเพิ่มคนงานเพิ่มเวลาและเพิ่มของเข้ามาเพื่อให้มันเร็วขึ้นแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือเครดิตความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจ้าของงานและทาง
อืม อืม
consult
อืม
นั่นคือสิ่งได้มามันจะคุ้มหรือเปล่าผมไม่รู้
แต่ขอตังค์เพิ่ม
แต่ขอตังค์เพิ่มหน่อยเถอะ
ยังไงสุดท้ายก็ต้องขอตังค์เพิ่มใช่ไหมครับ
ใช่สุดท้ายมันก็ทำงานเพื่อตังค์อยู่แล้ว
ถูกไหม เออขอตังค์เพิ่ม
ไม่ได้ทำงานมาช่วยไอ้ตัวนี้ตังค์เร็ว
ตอน นี้ก็
เราถามว่าชิ้นงานเหมือนเดิมนะใช่ไหม
อืมอืม
คุยที่ไหนชิ้นงานเหมือนเดิม
ขอตังค์เพิ่มให้ไหมครับเจ้าของเอาคู่นี้ก่อน
โอ้ยรวยขนาดนี้ไม่ให้ได้ไง
เออใช่ไหมเปิดได้1เดือนให้เปล่า
คงไม่ได้ครับ
ไม่ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าไม่ให้ทำไงครับ
ก็ทำตาม schedule เหมือนเดิมครับผม
15 เดือน โอเคไหม <laughs> เออเห็นไหมอันนี้เราจำลองเหตุการณ์เราจะได้เห็นว่าเฮ้ยในขณะที่เรากำลังไปตรวจคอนกรีตตรวจเหล็กเนี่ยมันมีคลื่นใต้น้ำอยู่แบบนี้อยู่ด้วยนะคิดกันให้ รอบๆหน่อยว่าเขากำลังคิดอะไรกันอยู่เขาบอก15เดือนพี่เปิด15เดือน แทนที่พี่จะเปิดเท่าไหร่นะพฤศจิกาใช่ไหมพี่ก็ไปเปิดธันวาตามเดิมแล้วกันใช่ไหมตกลงเราจะจ่ายเขาไหม คิดเพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับออกเปอร์เซ็นต์เลย
อ๋อออกเปอร์เซ็นต์เลยใช่ไหม
ครับผม
30 วันหารด้วย 15 1 หาร15 ใช่ไหม
แฟร์ หารเลยแฟร์ครับผมแฟร์
ได้เท่าไหร่อ่ะ 6%
โดยประมาณ
โดยเปอร์เซ็นต์โดยประมาณ 6% ใช่ไหม 6% ผู้รับเหมาขอเพิ่ม 6% พี่เสร็จก่อน1เดือน พี่โอเคไหมไม่โอเคไม่ให้งั้นพี่ก็เปิดธันวานะโอเคมีใครให้มั่ง 6% เปิดก่อน1เดือนไม่ให้เลยเหรอ
ดีครับ
ฮะให้ไหม
ให้
ถ้าเป็นเจ้าของให้ใช่ไหมครับอ้าวบอกเหตุผลหน่อย
ให้ครับ
6% คุ้มไหม
คุ้มครับ
ผมว่าคุ้ม
ได้เวลา
ได้เวลา
ครับได้เวลาด้วยได้ค่าขายด้วยความเชื่อมั่น
อืม
ต่อลูกค้าที่คุยกับลูกค้าว่าจะเปิดก่อน
อืม อืม
แล้วลูกค้าที่มาเช่าของที่ขายของในห้างอ่ะมันจะได้มีความ ตื่นแล้วก็ความพึงพอใจสำหรับเจ้าของโครงการ
อืม อืมอืม
แล้วต่อไปเจ้าของโครงการไปเปิดที่ไหนลูกค้าคนนี้ตามไปเปิดตาม
อืม อืม
มันมีเครดิต
ถ้าเราจะไม่เปิดก่อนเนี่ย เรามีเหตุผลอะไรถ้าเราไม่เอา
จะไม่เปิดก่อน ต้องดู ถ้าจะไม่เปิดก่อนเขาถ้าไม่เอาจริงเขาต้องดูความพร้อมเขาว่าเราเป็นไปได้ไหม
อ่า
ถ้าเป็นไปได้เขาพร้อมจริงก็เปิด
อืมอืมอืม
ให้ฟูลเลยฮะให้เต็มเต็ม
อืมอืมอืมยอมจ่าย
ยอมจ่ายครับ
โซนนู้นยอมจ่ายไหม ใครยอมจ่ายบ้าง ถ้าเป็นเจ้าของโครงการตอนนี้เราสมมุติตัวเองก่อนนะครับเพราะเรากำลังคิดเรื่องแบบนี้อยู่นะ เรากำลังคิดแทนเจ้าของอยู่นะว่าเจ้าของโครงการเขาคาดหวังอะไรกับเรานะเราก็เลยลองสมมุติเหตุการณ์ว่าถ้าสมมุติว่าต้องการเร่งงาน1เดือน30วัน จากที่กำหนดไว้15เดือนสัดส่วน 6% ขอค่าก่อสร้างเพิ่ม 6% ที่เซ็นทรัลเท่าไหร่ครับเกือบ 5,000 6% พี่เอาเท่าไหร่เนี่ยพี่ยังให้อยู่ไหม